สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Kru Ning อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์การตั้งวง ตั้งวงคือส่วนโค้งของลำแขนประกอบด้วย การตั้งมือแบขึ้นทั้งสี่นิ้ว นิ้วหัวแม่มืองอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย พร้อมทั้งหักข้อมือเข้าหาลำแขน และทอดลำแขนให้ได้ส่วนโค้งที่สวยงาม วงต่างๆ จะเรียกชื่อตามตำแหน่งที่นำไปใช้ ตั้งวงมีสามระดับดังนี้ เรามาเริ่มปฏิบัติทีละท่ากันเลยนะคะ
เริ่มจากตั้งวงบน เป็นการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับศีรษะ ถ้าเป็นตัวนางอยู่ระดับคิ้ว โดยให้ลำแขนค่อนมาด้านหน้าเล็กน้อย ผู้หญิงเรียกว่าตัวนาง ส่วนผู้ชายเรียกว่าตัวพระค่ะ เราไปลองฝึกตั้งวงบนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปเราไปเรียนการตั้งวงกลางกันค่ะ การตั้งวงกลางเป็นการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ ทั้งตัวพระและตัวนาง แต่ตัวนางให้ลำแขนมาด้านหน้าเล็กน้อย เช่นเดียวกับการตั้งวงบนค่ะ เรามาลองฝึกการตั้งวงกลางกันค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ และวงสุดท้ายที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ การตั้งวงล่างค่ะ การตั้งวงล่างเป็นการตั้งวงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับสะดือ หรือหัวเข็มขัด โดยให้มือออกจากลำตัวเล็กน้อยค่ะ เราไปฝึกการตั้งวงล่างกันนะคะ อีกครั้งนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถนำไปฝึกปฏิบัติที่บ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้ Kru Ning ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ